มาคุณผู้ชม สกิบิดี้ทอยเลทซอมบี้ยูนิเวิร์สของคุณมอนเตอร์อัพมาว่ะ ผมก็ถือโอกาส reaction หน่อยแล้วกัน มา ไปกันเลย ไททันคอกแมนช่วยจีแมนไม่ทันนะ แก๊งของ พี่พังเจอร์คาเมล่าแมนรอดอยู่นะ อะไรทำความเคารพลุงจีแมนเป็นครั้งสุดท้ายเหรอ พวกคาเมล่าแมนสปีกเกอร์แมนทำการทำพิธี อำลาจีแมนเป็นครั้งสุดท้าย ไททันคอกแมนมาช่วยไม่ทัน ถึงจะย้อนเวลาก็ย้อนเวลาไม่ได้ X18 มันบังคับไม่ให้ย้อนเวลา เฮ้ย ไอหมออีกา มันสภาพเละแล้ว จังหวะนี้แหละจัดการมาเลย
So many victims. For a victory like this?
มันจะฉีดอะไรอ่ะ แกนกลาง สีแดง เฮ้ย มันกลายร่างว่ะคุณผู้ชม มันกลายเป็นซอมบี้ไปละ มันกลายเป็นซอมบี้แล้ว โอ้โหกลายเป็นปีศาจไคจูอะไรก็ไม่รู้
Is this really a victory?
<laughs> เออ เอามาเลยพี่พังเจอร์ พี่พังเจอร์จัดการมาเลยพี่พังเจอร์ ผมหมั่นไส้ไอ้หมออีกามานานแล้ว พี่พังเจอร์หลบให้ได้นะอุ้ยพี่พังเจอร์เจ็บหนักไหมวะ พี่พังเจอร์หลบให้ได้นะพี่พังเจอร์อุ้ย เอออย่างนั้นแหละพี่พังเจอร์อย่างนั้นแหละ มันหลบได้ว่ะ เออ เยี่ยมมากพี่พังเจอร์อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยโดนหนักว่ะโดนหนักว่ะเริ่มโดนหนัก
You're still alive?
อือหือโดนต่อยกระเด็นเลย
My new appearance look to you. Excellent armor, speed, and regeneration. That's the only reason the core didn't consume me. Thanks to my new upgrade and the red core, I have become invincible!
มันภาพอะไรผมฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ย มันได้แกนกลางมาแล้ว พี่พังเจอร์ได้แกนกลางมาแล้ว จัดการมันเลย พี่พังเจอร์ ฆ่ามัน มันไส้มานานแล้ว เอาอย่างนั้นเลยพี่พังเจอร์ Yes ไอ้หมออีกาตายแล้ว เยี่ยมมากพี่พังเจอร์แมน โอ้ไม่ พี่โลน โอ้โห เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ นี่คือในจิตใจของ พี่โลนเหรอ หรือว่าของพี่เท่
No, my story has come to an end, and yours is still continuing. You've changed. You're not the Plunger I knew. No, you will be able to.
ไม่ พี่โล้น วิญญาณพี่โล้นจากไปแล้ว ไม่ โอ้พี่พันเจอร์ เฮ้ย ไอหมออีกามันพยายามจะปั่นหัวพี่เท่
If I cross the line.
เอ้า พี่พันเจอร์ เป็นหัวหน้าพวกซอมบี้แล้วเหรอ แล้วพี่แกจะทำอะไรต่อไป ศพของพี่โล้น พวกทีวีแมนได้เอาศพไป จบแล้วอ่ะคุณผู้ชม